เห็นเขารีวิวบอกว่ามันขัดขี้ไคลออกได้เยอะเราก็ไปกดมาลองค่ะ เขาบอกว่าขัดแล้วปั้นช้างได้ทั้งตัวทุกคน อันนี้นะคะ มันจะเป็นฟองน้ำนุ่มๆ เป็นหยักๆแบบนี้ แล้วพลิกมาดูด้านหลังมันจะเป็นรูปช้างค่ะทุกคนบอกว่าเราเพิ่งสครับผิวไปตอนเช้าเองนะคะ
จะ
อันนี้อาจจะมืดๆนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเที่ยงคืนแล้ว ของมาถึงตอนเย็นก็ลองเลยค่ะ ทุกคน อันนี้คือขัดแบบเรียวๆไปเลยนะ ไม่ได้ตัดต่อนะคะ สัมผัสแรกเลยคือมันนุ่มมากมันจะออกเหรอวะ ขัดไปสักพักแป๊บเดียวแค่นั้นทุกคนขี้ไคลมันหลุดจริงๆตะลึงตึงตังมากแม่คือเลิศ อันนี้คือเราขัดให้ตัวเองได้ด้วยแล้วยังขัดให้ลูกได้ด้วยนะคะ จุดประสงค์หลักเลยก็คือซื้อมาขัดคอให้ลูกค่ะ คือคอลูกแตะไม่ได้เลยทุกคนคือมันเด็กอะเนาะเนื้อเขาอ่อนเขาก็จะเจ็บไปหมดเลย รับรองได้เลยว่าฟองน้ำอันนี้ไม่เจ็บแน่นอนและที่สำคัญขี้ไคลหลุดจริงค่ะแม่ หลุดแบบกระจุยกระจายอะทุกคนคือถูไปแป๊บเดียวมันหลุดเลย แทบจะไม่ได้ใช้แรงอะไรเลยนะคะ เดี๋ยววันไหนลองขัดให้ลูกเราจะถ่ายคลิปให้ดูนะทุกคนที่ขี้ไคลหลุดเป็นขุยๆแบบนี้ บางทีขัดผิวว่ามันก็ไม่ได้ออกทั้งหมดนะทุกคน บางทีเราใช้หินขัดผิวทุกคนคือมันเจ็บมากไม่กล้าถูเลย มันแสบผิวไปหมด แล้วก็มันจะเป็นเหมือนแผลถลอกอะเรามองไม่เห็นหรอกถ้าเราขัดแรงๆอะอันนี้พูดเลยว่าตรงจุดมากๆ ทุกคนชอบมากให้สิบสิบไม่หักเลย คือมันออกจริง ๆ แล้วมันไม่เจ็บเลย ชอบความนุ่มความละมุนแล้วขี้ไคลมันหลุดมันหลุดได้ยังไงอะงง มหัศจรรย์จริงๆนะอันนี้พูดเลยว่าเกินคาดไปมากไม่คิดว่ามันจะออกเห็นเขารีวิวเราก็เลยอยากจะลองดูนะคะ เมื่อลองแล้วก็ติดใจทุกคนอันเนี้ยคือน่าจะปั้นช้างได้ทั้งตัวจริง ๆ แหละ